สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีกรกฎเนี่ยจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้เช่นกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับเราก็กดติดตามแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยแล้วก็ Happy Birthday ชาวราศีกรกฎทุกท่านด้วยนะครับขอให้มีความสุขแล้วก็พบเจอความรักที่ดีๆแล้วก็กลับมาคืนดีกับคนรักที่เรารออยู่นะครับก็เริ่มดูดวงความรักชาวราศีกรกฎดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างในเดือนกรกฎาคมนะครับ เริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Three of Wands หรือไพ่สามไม้เท้านะครับ ก็ไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนกับการรอคอยนะครับการที่เหมือนกับคนหนึ่งที่อยู่ตรงหน้าผาแล้วเหมือนกับคนเดียวที่เรารอคอยคนเดียวที่เราคิดถึงอ่ะแล้วเหมือนกับอยากรู้ว่าตอนนี้เสกคาถาไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำลงไปทั้งหมดเนี่ยนะครับข้อความที่เราพิมพ์ไปหากันเราติดต่อเราพูดคุยที่เราคบกันมาวันและคืนที่ผ่านพ้นกันมาเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่าสามไม้เท้าอ่ะยังกลับมามั่นคงยังกลับมาตอบกลับนะครับจะมีอะไรกลับมาหรือเปล่าจะสร้างความมั่นคงจะสร้างความสัมพันธ์ที่มันดีต่อกันหรือเปล่าซึ่งไพ่สามไม้เท้าเข้ามากับ Nine of Wands นะครับผมขอตอบเลยว่าสิ่งที่เรารอคอยนะครับความรักที่เราเฝ้ารอใครโสดอยู่เฝ้ารอความรักใหม่ๆก็จะมีไพ่ขึ้นมาว่าอัศวินถือไม้เท้าก็จะมีคนเข้ามาหานะครับพบเจอการที่เหมือนกับเขากลับมาแบบ ทันทีอะนะครับหรือกลับมาอวยพรวันเกิดหรือกลับมาทักทายหรือกลับมาแบบไม่ทันตั้งตัวเพราะฉะนั้นใครหลายคนอาจจะเลิกลากันไปแล้วจบกับปัญหาความรักไปแล้วหรือพังไปแล้วหรือว่าตัดสินใจเลิกแล้ว เพราะฉะนั้นขอทำนายแบบนี้ครับทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สามใบนี้ นะครับถ้าคุณตัดสินใจเลิกคุณก็จะพบเจอความรักใหม่เข้ามากับการรอคอยที่รอคอยมานานแสนนานแล้วนะครับถามว่าเจอเมื่อไหร่สามไม้เท้าคือการเจอกันภายในสามเดือนภายในปีนี้ใครหลายคนอาจจะเจอความมั่นคงเข้ามาแล้วเจอความรักที่เข้ามาดีแล้ว ก็มีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ขึ้นมาว่าอัศวินถือไม้เท้าพบเจอคนคนนึงที่เขาเหมือนกับพร้อมจะขี่ม้าขาวนะครับขี่ไม้กวาดเนี่ยแล้วก็เดินมาหาเราเหมือนกับเราเสกคาถาไปเนี่ยเขาก็พยายามพร้อมที่จะกลับมาแก้ไขกลับมาเคลียร์ใจกลับมาเหมือนกับแก้ปัญหา คุณอาจจะรู้จักใครหลายคนที่อยู่ๆก็เลิกกันไปนะครับทำอะไรไปด้วยอารมณ์นะครับตอนที่เลิกกันไปเขาไม่คิดถึงปัญหาแต่พอมีปัญหากันพอเสียเราไปปุ๊บเนี่ยกลับมาคิดถึงกลับมาหาเราโดยที่ไม่ทันตั้งตัวเลยอยู่ๆก็ไปอยู่ๆก็มาแบบนี้แล้วไพ่ Tower บอกว่าหลายๆคนอาจจะไม่เอาแล้ว พอไม่เอาปุ๊บเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่เจอคนที่พร้อมกว่าคนที่พร้อมจะมีเราคนที่พร้อมจะสนใจพร้อมจะแคร์พร้อมจะแก้ปัญหากับเราจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะหลุดพ้นจากปัญหาความรักเก่าเริ่มต้นความรักใหม่ที่พร้อมกว่าที่ดีกว่านะครับพบเจออัศวินถือไม้ไม้กวาดนะครับขี่ม้าขาวอัศวินถือไม้เท้านะครับพบเจอความสัมพันธ์ที่เหมือนกับหลุดพ้นจากปัญหาพบเจอความสัมพันธ์ที่เข้ามาแก้ไขเข้ามา fix เข้ามาซ่อมแซมใครหลายคนรู้จักกับการผ่านทางติดต่อทางโซเชียลทางออนไลน์ทางการงานนะครับหรือการแนะนำเพื่อแนะนำมาให้นะครับซึ่งไพ่อัศวินถือไม้เท้าเนี่ยคือผู้ชายลักษณะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมาช่วยเหลือมาคอยดูแลมาคอยซ่อมแซมมาคอยแก้ปัญหาให้กับเรามาคอยเป็นที่ปรึกษา นะครับซึ่งไพ่ใบนี้ว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นเพิ่งคุยกันเพิ่งรู้จักกันแต่เข้ามาในปีนี้แหละ นะครับเพราะฉะนั้นทำนายได้สองแบบคนที่เลิกกับคนรักเก่าไปแล้ว นะครับจะเจอความรักใหม่แต่เกิดใครรู้สึกว่าเพิ่งเลิกกันไปทะเลาะกันหนักมากเลยมีปัญหาการเรื่องการนอกใจการผิดศีลเนี่ยใครหลายคนรู้สึกเหมือนกับเฝ้ารออยู่เนี่ยก็ได้รับการติดต่อการกลับคืนมาแต่กลับมาลักษณะแบบไหนผมไม่รู้นะเพราะสิ่งถึงเมทัลอาจจะเป็นการที่มีปัญหาแล้วก็มาหาเรามีปัญหาก็เลยนึกถึงเราอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามาทักเรามาหาเราเป็นผ่านนะครับ ซึ่งไพ่ขึ้นมาว่าอะไรไพ่ The Devil เข้ามาครับที่เขากลับมาเนี่ยส่วนหนึ่งเพราะเขาเห็นว่าคุณเนี่ยชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยมีผลประโยชน์นะครับมีผลประโยชน์เรื่องอะไรเขามาเห็นโปรไฟล์คุณเขาเห็นชีวิตคุณดีขึ้นเขาเห็นความมั่นคงเรื่องของการงานการเงินทรัพย์สินสิ่งดีๆที่คุณมอบให้เพราะฉะนั้น Devil ใบนี้กับสามไม้เท้าใบนี้ว่าเขาอาจสนใจคุณเรื่องภายนอกนะเช่นอะไรหน้าตาเรานะครับเสน่ห์เรานะครับรูปลักษณ์หน้าที่การงานการเงินของเราเริ่มดีขึ้นหลังจากที่เลิกกับเขาไปเนี่ยชีวิตเราดีขึ้นแล้วมีความมั่นคงมากขึ้นเรื่องของการงานใครหลายคนการงานดีนะชาวราศีกรกฎท่านการงานปกติมั่นคงนะครับขออวยพรวันเกิดด้วยนะกันการงานไปต่อการงานมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการงานแบบหลุดพ้นจากปัญหาปุ๊บเนี่ยกลายเป็นการงานปังอะใครจบกับความรักมีปัญหาเรื่องความรักมาเนี่ยการงานปังทุกคนเลยชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างนั้นแล้วพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยกลายเป็นไพ่ Devil คนรักของคุณกลับมาสนใจผลประโยชน์กลับมาเห็นคุณค่ากลับมาสนใจคุณเนี่ยก็ตอนที่คุณเหมือนกับนิ่งเฉยแล้วตอนที่คุณตัดสินใจเป็นไพ่ Tower แล้ว ตัดสินใจนิ่งเฉยตัดสินใจจบตัดสินใจพอแล้วกลับกลายเป็นเหมือนกับความรักดีๆเข้ามานะครับ กลับกลายเป็นเหมือนกับเขากลับมาเพราะฉะนั้นหลายคนขอทำนายไว้เลยครับในเดือนกรกฎาคมเนี่ยชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยคนรักของคุณจะกลับคืนมาเพราะเขาเห็นผลประโยชน์แล้วเพราะอาจจะเห็นหน้าตาเห็นเสน่ห์เราขึ้นเห็นเราดูดีขึ้นกลับมาดูกลับมาส่งเรากลับมามองเราอยู่ไกลๆเพราะสิ่งที่เราทำเอาไว้นั่นแหละสิ่งที่เราเสกคาถาเอาไว้สิ่งที่เราเหมือนกับทำเพื่อเขาทำให้เขามอบให้เขาเนี่ยแหละมันส่งผลกลับคืนมาจะส่งผลช้าหน่อยเพราะคนนี้อัศวินถือไม้เท้าเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่เหมือนกับไม่ค่อยเห็นค่าหรอกตอนที่อยู่ด้วยอ่ะจะเห็นค่าตอนที่เสียไปแล้วเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับ Six of Wands หรือหกไม้เท้าเห็นไหมครับความรักของคุณชาวราศีกรกฎท่านเนี่ยผมมั่นใจว่าหลายคนอาจจะเลือกที่จะเจอสิ่งดีๆเข้ามาแล้วการงานก็ดีขึ้นคนรอบข้างก็เริ่มดีขึ้นคนรอบข้างก็เริ่มสนใจคุณมีคนต้องการความรักจากคุณมากมายเพราะฉะนั้นผมขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎท่านว่าความรักของคุณเนี่ยมีเกณฑ์เดินหน้านะแต่สิ่งเก่าๆมันยังกลับมาสิ่งเก่าๆมันยังเหมือนกับทำให้เราถอยหลังกลับไปเพราะฉะนั้นไพ่หกไม้เท้าหมายถึงว่าคุณมีความรักที่คนเขาต้องการความรักจากคุณต้องการได้จากคุณนะครับเพราะคุณมีเสน่ห์ขึ้นการงานมั่นคงขึ้นมีเสน่ห์ขึ้นดูดีขึ้นโปรไฟล์ดีขึ้นนะครับน่าหลงใหลมากขึ้น คนรักเก่าก็เลยกลับมาด้วยส่วนการเดินทางต่อก็มีแต่คนต้องการความรักของคุณนะเพราะฉะนั้นหกไม้เท้าเป็นว่าเหมือนกับคุณเอาดอกไม้ไปให้คนคนนึงแต่เหมือนกับคุณไม่กล้าให้ทั้งหมดเหมือนกับการจะไปต่อแต่เหมือนกับไม่กล้าจะไปเร็วๆไม่กล้าจะไปทั้งหมดใจนะครับเพราะกลัวว่าเดี๋ยวความรักที่ให้ไปอะไรไปอีกเนี่ยปัญหาเก่าๆจะตามมาเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือหกไม้เท้าคือการกลับมาคืนดีกันกับคนรักเก่านะครับมีทางสองทางให้เลือกกลับไปคืนดีกับคนรักเก่าที่เรารอคอยหรือกลับไปเริ่มต้นความรักใหม่กับคนที่ต้องการมันเพราะฉะนั้นตอนนี้เห็นไหมครับทำไมผมถึงพูดว่าการรอคอย ผู้หญิงคนนึงถือถ้วยไว้ในมือมันคือความรู้สึกที่ผู้เนี่ยคนคนที่นั่งอยู่ตรงนี้หายไป คนหลายๆคนอาจจะทำแฟนหายหลายคนอาจจะทำคนรักหายหลายคนอาจจะเลิกลาคนรักไปแต่เห็นไหมครับหลายคนถ้าเกิดยังรักยังรู้สึกรออยู่เลิกกันไปไม่เกินหกเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยก็ยังกลับคืนมาแต่เกิดใครเลิกไปเกินหกเดือนถึงหนึ่งปีแล้วเนี่ยไพ่เป็นว่าอาจจะเหมือนกับคนที่ยังรู้สึกเสียใจอ่ะก็เลยเหมือนกับค่อยๆเป็นคนที่รักใครและทุ่มเทใจ รักใครก็รักมากรักใครก็เหมือนกับให้ทั้งใจอ่ะไม่เหลือเผื่อเอาไว้ เราก็เลยกลัวว่าให้ไปเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวก็กลายเป็นเหมือนกับเดิมแบบเดิมอีกเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือการแนะนำครับ คุยกับใครที่เข้ามาใหม่ผมแนะนำว่าสำหรับคนโสดคนที่เริ่มต้นความรักใหม่พยายามคุยให้ครบสามเดือนก่อนในการรู้จักกันแล้วค่อยเป็นแฟนกันนะครับแล้วค่อยเทใจแล้วค่อยรู้สึกรักกันนะครับขึ้นไปเลยแต่ไพ่ของไม้เท้าไปนี้ว่าพยายามเริ่มต้นความรักใหม่ให้ได้พยายามมอบสิ่งดีๆเนี่ยเหมือนกับค่อยๆทำค่อยๆเทใจลงไปเราต้องรู้สึกเหมือนกับอีกครั้งหนึ่งเรื่องของความที่เป็นตัวเราเอง ตัวเราเองหมายความว่าควีนถือถ้วยผู้หญิงที่อ่อนโยนผู้หญิงที่จริงใจผู้หญิงที่เหมือนกับเชื่อใจไว้ใจอ่ะเราขอให้คุณเนี่ยรักใครได้คนหนึ่งเหมือนกับอย่างน้อยนะการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่อ่ะอยากให้คุณไว้ใจอีกครั้งหนึ่งขอให้คุณเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนกับเทใจอีกครั้งหนึ่งอ่อนโยนเป็นตัวของเราเองอีกครั้งหนึ่งเป็นผู้หญิงแบบนี้แหละดีแล้วนะครับเป็นตัวของตัวเองเป็นตัวที่คนที่จริงใจดีแล้วเพราะคุณคงรู้สึกเหมือนกับเดวิล คุณคงไม่อยากรู้สึกเหมือนกับการโดนหลอกเหมือนที่คุณเคยโดนมาการโดนทำผิดศีลนอกใจหรือทำสิ่งดีให้ใครไปอ่ะแล้วเขาทำมาไม่ดีกับเรากลับมาเนี่ยคงไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นแน่นอนเพราะฉะนั้นเคยกลายเป็นอย่างนี้ผมแนะนำเลยนะกันว่า ลองให้โอกาสนะครับสำหรับคนที่ทำผิดพลาดลงไปคนรักที่เลิกลากันไปไม่เกินหกเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยไพ่ใบนี้ก็คือการแนะนำให้โอกาสเช่นกันการให้โอกาสแล้วก็ควรจะไปต่อเช่นกันนะครับสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้ก็มีทั้งสองแบบเลยนะครับไพ่ใบต่อมาคือการแนะนำนะครับผมชาวราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคมแล้วก็การทำนายในเรื่องของอนาคต ไพ่ขึ้นมาเด็กถือเหรียญครับ Page of Pentacles ขอทำนายเรื่องชะตาการงานการเงินด้วยเลยนะครับเป็นการแถมให้นะกันการงานมั่นคงนะครับมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสสอบผ่านนะสำหรับใครที่ต้องการสอบหรืออะไรอยู่นะครับแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือการตั้งใจการตั้งใจทำการเทใจทำการทุ่มเทความเหน็ดเหนื่อยนะครับใครหลายคนควรจะให้ใครยืมเงินหรือว่าหยิบยืมเงินด้วยอย่าไว้ใจใครมากๆนะครับ แล้วก็ไพ่ขึ้นมาเรื่องของการเงินเด็กถือเหรียญเข้ามาชาวราศีกรกฎหลายท่านในเดือนกรกฎาคมเนี่ยการเงินค่อนข้างจะดีมากนะครับดีมากในที่นี้คือเหมือนกับได้รับเงินอยู่ได้มีผลกำไรหรืออาจจะเหมือนกับอยู่ได้แต่ไม่ต้องให้ใครยืมอย่าไปเชื่อใจใครอย่าไปถูกหลอกและการงานไม่ควรจะออกหรือว่าทำมันพังเพราะบางทีเราจะคิดมากเกินไปนะครับใจร้อนเกินไปทำให้การงานมันพังหลายๆคนเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นไพ่เด็กถือเหรียญเข้ามาครับในทำนายเรื่องความรักแหละเข้าเรื่องนะครับเด็กถือเหรียญคือผู้หญิงคนนึงที่ถือเหรียญไว้ในมือเห็นไหมครับแล้วก็มีแผนที่อยู่เพราะฉะนั้นคนรักของคุณเนี่ยจะกลับมาเพราะอะไร คนรักเก่ากลับมาเห็นคุณค่ากลับมาคืนดีกันควรจะให้โอกาสกันนะครับคนเราทำผิดพลาดได้แต่ถ้าเกิดกลับมาปุ๊บเนี่ยมันต้องมีความสัมพันธ์ที่มันจับต้องได้อะต้องรับการดูแลรับการโปรเทคได้รับความใส่ใจเพราะตอนนี้ชีวิตของคุณอาจจะมั่นคงแล้วชีวิตของคุณอาจจะดีขึ้นแล้วชีวิตของคุณอาจจะมีความสุขและอยู่ได้แล้วมีการเริ่มต้นใหม่มีการมองไปข้างหน้าด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นคุณจะเริ่มต้นความรักใหม่หรือจะกลับไปหาคนเก่าเนี่ย เด็กถือเหรียญครับความสัมพันธ์มันต้องดีกว่าเดิมความสัมพันธ์มันต้องดีกว่าการที่อยู่คนเดียวความสัมพันธ์มันต้องดีกว่าการที่ถูกหลอกถูกลวงนะครับเรื่องของภายนอกอย่าโดนใครหลอกง่ายอีก ถึงบอกไงว่าสามเดือนนะครับรู้จักแล้วก็ค่อยรู้จักกันค่อยๆคุยกันค่อยๆศึกษากันนานๆและไพ่ใบต่อมาทำนายดวงชะตาอนาคตของชาวราศีกรกฎและท่านว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคนที่พยายามสูงนะครับอดทนกับความรักเยอะเพราะฉะนั้นสิบไม้เท้าไปนึกว่าถ้าเกิดคุณจะรักใครสักคนหนึ่งเนี่ยพยายามอย่าทะเลาะกันนะครับพยายามอย่าเหมือนกับรู้สึกว่าเหนื่อยกับความรักถ้าคุณกลับไปคบแล้วคุณรู้สึกเหนื่อยปุ๊บเนี่ยคุณพอเลยนะแต่คุณกลับไปแล้วรู้สึกว่าเหมือนกับการพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยแนะนำว่าก็ให้พอเช่นกันเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าการทำนายว่าให้ระวังเรื่องของการพยายามเรื่องของการต่อสู้เรื่องของการเหนื่อยคือพยายามมาได้นะครับมันต้องพยายามอยู่แล้วรักใครสักคนหนึ่งอะแต่คบกับใครแล้วเนี่ยมันต้องไม่เหนื่อยนะครับพยายามจนมันเหนื่อยจนไม่ใช่ตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่ความรักนะครับมันคือการอยากได้การต้องการการต่อสู้มันไม่ใช่นะครับไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าควีนถือไม้เท้าเข้ามานะครับในส่วนของการงานใครสมัครงานอยู่เนี่ยก็ขอทำนายว่าจะได้งานในปีนี้แหละ สามถึงสี่ เดือนก็ได้งานแล้วหางานใหม่ก็มีโอกาสได้โยกย้ายได้หางานใหม่นะครับ ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาตำแหน่งที่เก้าคือ Queen of Wands อย่างที่บอกไปทั้งหมดทั้งมวลที่ผมดูให้เนี่ย จะรักใครก็แล้วแต่จะพยายามทำเพื่อใครก็แล้วแต่ ไพ่ใบนี้คือคำตอบครับตำแหน่งที่เก้าเลยรักใครก็แล้วแต่อย่าลืมรักตัวเองนะรักใครก็แล้วแต่อย่าลืมแคร์ตัวเองนะเพราะใครเห็นไหมครับผู้หญิงคนหนึ่งที่ถือดอกไม้ไว้ให้กับตัวเองอ่ะคุณจะเอาดอกไม้ให้ใครก็ได้เห็นไหมคุณจะเอาความรักรู้สึกดีๆให้ใครก็ได้นะครับเห็นไหมดอกไม้น้ำนะครับดูแล take care ใครก็ได้ แต่มันถึงเวลาแล้วนะครับที่ต้องกลับมารักตัวเองด้วยนะกลับมาแคร์ตัวเองด้วยนะเพราะควีนถือไม้เท้าคือผู้หญิงคนนึงที่กอดดอกไม้เอาไว้แต่ไม่ให้เห็นแก่ตัวนะหมายความว่ารักแต่ก็ต้องรักตัวเองด้วยแรกๆคือต้องอย่างไรหมายความว่าสิ่งสำคัญที่สุดนะครับก็ต้องรักตัวเองก่อนเลยที่จะไปรักคนอื่นเขาถึงจะรักเราได้เขาถึงจะรู้ว่าเรามีคุณค่าเพราะฉะนั้นควีนถือไม้เท้าเป็นอยู่ว่าคนที่ทำอะไรตามที่ตัวเองคิด ตามที่ตัวเองต้องการทำอย่างมีความสุขนะครับทำอย่างมีความรักถ้าจะกลับไปคืนดีคนรักเก่าพยายาม แนะนำว่าเป็นแบบนั้นแต่ก็ต้องเหมือนกับอย่าไปกังวลใจอย่าไปรู้สึกว่าทำแล้วต้องโกรธทำแล้วต้องเกลียดทำแล้วต้องโมโหทำแล้วต้องการแบบนั้นต้องการแบบนี้ทำแล้วอย่าคาดหวังคือทำนะทำด้วยหัวใจทำด้วยความรักและสิ่งดีๆมันจะตามเรามาเองเหมือนกับเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนั่นแหละเหมือนเหมือนกันเลยค่อนข้างจะออกมาดีเพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Three of Cups ขอทำนายบทสรุปความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคมนะครับการงานการเงินด้วยเลย การเฉลิมฉลองนะครับคนที่เริ่มดูเริ่มเฉลิมฉลองกันเห็นไหมครับบทสรุปความรักของคุณคือถ้าเกิดอยู่กับใครแล้วมีความสุขก็ขอทำนายเลยว่านี่คือบทสรุปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะมีความสุขเรื่องความรักสุดท้ายคุณจะได้รับการเฉลิมฉลองความสำเร็จนะครับเรื่องการงานการเงินก็เช่นกันอย่างน้อยคุณอยู่กับใครที่เข้าใจอยู่กับใครแล้วสบายใจอยู่กับใครแล้วมีค่าอยู่กับใครแล้วเขาเห็นใจเรารักเราอยากดูแลเรากลับมาเนี่ยให้หัวใจใครไปรักใครไปเนี่ย เขาต้องให้เรากลับคืนมานั่นเองนะครับอยู่กับคนที่เขาเห็นเรามีค่าอยู่กับคนที่เขาอยากมีเราอยู่ในชีวิตนะครับแล้วมีความสุขไปด้วยกันขอทำนายแบบนี้เลยว่าจะพบเจอคนที่เข้าใจจะพบเจอความรักใหม่ๆจะพบเจอคนที่เหมือนกับ คุยกันรู้เรื่อง นะครับเฉลิมฉลองมีความสุขไปด้วยกันใครที่เลิกก็จะเจอความรักจากการ เนี่ยครับทางไกลนะครับออนไลน์การเพื่อนแนะนำการงานอะไรอย่างนี้เลยนะครับไพ่ใบสุดท้ายผมแนะนำชาวราศีกรกฎท่านว่า manage to be a great นะผมไพ่ใบนี้ก็บอกว่า create your own happiness ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกรกฎท่านว่าให้คุณเนี่ยสร้างความสุขด้วยตัวของคุณเองถ้าคุณไม่มีความสุขเนี่ยนะครับคนรอบข้างคุณก็มีความสุขหรอกคนรักคุณเขาก็มีความสุขหรอกพยายามรักพยายามมีความสุขกับตัวเองก่อนนะครับพยายามทำตัวเองแบบใจเย็นๆค่อยๆทำอย่าใจร้อนทำตัวเองให้มันมีความสุขมีคุณค่านะครับแล้วก็อย่ารักตัวเองจนกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวนะครับเป็นคนที่อ่อนโยนด้วยเป็นคนที่เข้าใจคนอื่นเป็นคนที่ดูแลอ่อนโยนอย่างนี้ด้วยนะครับแล้วมันจะออกมาดีเองพยายามทำให้ตัวเองให้ดีที่สุดมีความสุขและคนที่เขามาอยู่ข้างๆคุณเขาอยากจะให้ความสุขกับคุณกลับคืนมานั่นแหละ ก็ขอบคุณชาวราศีกรกฎทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างคลิปแล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ